ห่อปลาทูเนาะ ห่อเมี่ยง เฮาคือบ่ได้กินแปะตา หื้ออยากบ่
บ่ เผ็ด
อันนี้บ่ใส่น้ำตาล
อันนี้ใส่น้ำตาล อันนี้บ่ใส่น้ำตาล
แม่นบ่ อันนี้คือหวาน
มาเจ้าแล้ว โอ้ เผ็ด บักพริก บักพริกดิบเผ็ด บักพริกเขียวอะ บักพริกดิบบ้านเลยนะ มันเลยเผ็ด
ตำบักพริกบ้านก็ว่าเลย
เออ มันเผ็ด
ตำบักหุ่งจ้า
เผ็ดอีหลี
บ่มีปูดอง จั่งใดเนาะ เที่ยวปีใหม่ม่วนบ่เนาะ เดี๋ยวนี้อยู่บ้านมิดว่าแม่นบ้านฮ้าง ว่าแม่นเอาบุญแล้วไหม
คนบ้านสวน
มา มา กินส้มตำ หมู่เพิ่นพาถืกรางวัลที่ 1 เจ้าของถืกน้ำมันพุ้น อุ้ย สวยคักแท้ปีใหม่
เผ็ด กินเลย
เมื่อคืนกะหล่ำปีมันยัง
บ่ฮู้ มียังไงบ่
เอ้า ผู้ใดเป็นผู้เก็บของ
เก็บซอยกันทุกคน
เมื่อเช้านี่ เขาเอิ้นหยังน่ะ ติ๊กต็อกเนาะ เพื่อนติ๊กต็อกทักทายอยู่บัดท้องแต้มตอน เบิ่งแต่หน้าผากอะฮะ
เขาทวง มันจื้อหน้าผาก
ข้อยว่าแม่นเจ้า <laughs> แม่นเจ้าบ่เล่นติ๊กต็อกอะ
มันบ่เผ็ดบ่
บ่
เผ็ด